เดี๋ยวมาดูการทำงานนะฮะ ปุ่มเปิดนะครับ อยู่ข้างล่าง
แอปเปิ้ลเริ่มออกผล
ตอนนี้โหมดแรกเป็นโหมดนิทานนะฮะ โหมดนิทาน
เรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่ง
นิทานจะม
มีแม่หมู
ีทั้งหมด 12 เรื่องนะฮะ
และลูกหมูอีกสามตัว
เดี๋ยวผมจะรวบรัดเอาแล้วกันนะครับ
ลูกหมูทั้งสามตัวเป็นพี่น้องกัน
ถ้า ให้เล่าหมดนี่ก็คง
และรักกันมาก
ใช้เวลานานนะครับ
วันหนึ่ง แม่หมูได้พูดกับลูกหมูว่า ลูกหมูทั้งสามตัวจ๊ะ แม่คิดว่า
ไปเรื่องที่2 นะฮะ
แมวผู้หวังดี ด้วยเพราะเป็นสัตว์เลี้ยง
เรื่อง3 ฮะ
งูกับตะไบ งูพิษตัวหนึ่ง นกกระเรียนกับหมาป่า
เรื่องที่ 4ครับ
นกกระเรียนเห็นหมาป่าเด็กเลี้ยงแกะชอบปด
เรื่องที่ 5 นะ
วันหนึ่งเด็กค้างคาวเลือกพวก
เรื่อง 6
ค้างคาวนั้นถือว่าตน คนหาปลากับพราน
เรื่อง7 นะ
วันหนึ่ง คนขี้เหนียวกับทองคำ
เรื่องที่ 8
ชายปลาโลมากับสิงโต
เรื่องที่ 9นะ
ปลาโลมากับ นักโทษประหารกับมารดา
เรื่องที่10 นะ
เทพเมอร์คิวรี
เรื่องที่ 11
กับคนตัดไม้
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะ
คนตัดไม้คนหนึ่งสิงโตโลภมากกับกระต่ายป่า ที่กลางป่าใหญ่ สิงโต
เดี๋ยวมาดูโหมดที่ 2นะเป็นเนื้อเรื่องตลกนะ
ตัวหนึ่ง เดินหาเหยื่อของมันไปเรื่อยตลก การแข่งขันต้องการพรสวรรค์
ทีนี้มีทั้งหมด10 เนื้อเรื่องนะฮะ
เป็ดและปูวิ่งแข่งกัน ถึงจุดที่สุดท้ายทั้งคู่ ไม่รู้ใครจะชนะ พิพากษาว่าการสมรส ต้องมีสติสัมปชัญญะ หมาพูดกับหมีว่า ขอแต่งงานกับผมเถอะ ผมจะทำให้คุณมีความสุขตลอดชีวิต หมีว่า ไม่เอาหรอกเวลาต้องแทรกก็ต้องแทรก ตะภาพน้ำ พูดจาเกี้ยวพาราศีหอย
เดี๋ยวเรามาดูโหมดที่3กันเลยนะ โหมดนี้จะเป็นโหมดเนื้อหา
กรสุนทรภู่
ก่อนเล่นคำนะครับ
บางตอนจากเพลงยาวถวายโอวาท อย่างหม่อมฉันอันที่ดีและชั่ว
มีทั้งหมด10 เรื่องนะครับ
ถึงลับตัวแต่ก็ชื่อเขาลือฉาว เป็นอาลักษ์กรสุนทรภู่บางตอนจากนิราศภูเขาทอง จงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้น อย่านึกนินทาแกล้งแหนงไฉน นักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจ นิราศภูเขาทอง ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
ไปดูโหมด 4กันเลยนะฮะ
ช้างขุนแผนเพลงของเด็ก
โหมดที่ 4จะเป็นเพลงของเด็กนะฮะ มีทั้งหมด9เพลงนะฮะ
ไก่โอ้แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคนแม่ไก่น้ำใจ
เพลง2เป็นสูตรคูณแม่สีครับ เพลงที่3นี่เป็นเพลงอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ นี่เป็นสายนะฮะสายไว้แขวนคอ เดี๋ยวมาดูโหมดที่5เลยแล้วกันนะฮะ โหมดที่5นี้จะเป็นไฟนะฮะไฟมันไม่มืดมองไม่ค่อยเห็น นะฮะไฟ ถ้าอยู่ในความมืดมันก็จะมองชัดขึ้นนะ
อยากรู้
ประมาณนี้นะฮะ
เด็กทารกอยู่ไหน
เรื่อง ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูสามตัวเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
ปรากฏเพลง